Hello?
Peekaboo.
เออดื้อจังเลยไปขดออกมาทำไมเนี่ย ปากเปียกปากเปียกออกบ้านก็เลย พาออกบ้านแล้วก็ดื้ออยู่ในบ้านก็ดื้อไอ้จอดเนี่ยอยู่ในบ้านก็กัดผ้ากัดผ่อน ออกนอกบ้านก็ทำลายหัวแม่ ขี้ดื้อ ว่านายอากาศหนาวคักเป็นหนาวหนาวหนาวคักหนาวเนี่ยเย็นเย็น อย่าไปทำอย่าไปทำเบิ้งจอด ต้นนี้นั่นน่ะต้นมะนาวแม่นั่นน่ะ เบิ้งมันอยู่ในไต่บ้านหลายสูงมาก ท่วมเพดานจะคิดเบิ้งอ้าวอ้าวอย่าไปกัดอย่าไปกัด ท่วมเพดานนะ พอเก็บออกมาใบเหลืองๆมันนะก็สิเก็บถิ่มพุ่นน่ะมันปงใหม่บักหลายเลย ปงยอดเต็มเลยนี่ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ปงยอดเต็มเลย เขาก็สิเก็บออกใบใบมันถ้ามันมาถึงข้างนอกแล้ว มันก็สิพัดใบคือใบบักกูดนี่ก่อนสิออกบ้านเนี่ยบอกคอยสิเก็บออกให้เบิดเลยสิให้ยั่งตะกาศมันนะมันก็เกิดใหม่ มันสิแตกยอดใหม่ลองบักจอดติดลองบักจอดติด โอ้ย ให้ไปเดี๋ยวจอดกัน ให้หนังจอด <laughs> เอ้า ให้หยังล่ะลูกปิ๊บปิ๊บอ่ะ อ๋อเล่นบอลโอ้ บอลมีสี่หน่วยหาหน่วยเอาออกมาเล่นเบิดเอาออกมาเล่นนอกบ้านน่ะ มักเล่นจอด พุ่นน่ะเพื่อนบ้านคือเห่าแท้น้อพ่อใหญ่เฒ่าๆนั่น ดอกอันต้นบักแอปเปิลกำลังปลงยอด หนาวแล้วอยู่นี่ใส่อันห่มผ้าออกมาพร้อมใส่เสื้อหนาวใหญ่ โอ้ย มาเบิ่งหมาน้อยขี้ดื้อเล่นบอล พาหมาออกบ้านตอนเย็นน่ะเนาะ หญ้าเกิดแล้วเด้แต่ว่าหนาวหนาว หนาวหลาย หนาวแบบปลูกผักบ่ทันได้หั้นนะ มันบ่เกิด เอ้า แต่หญ้ามันก็เกิดอยู่เนาะ แต่ว่าหนาวคักให้เอาออกมาตายเบิด อัน เอาผักที่เรากินซุมื้อนั่นล่ะเอาไว้ในบ้าน กระถางหนึ่งเอาออกมาลองเบิ่ง หนาวซักตายแล้ว บ่ตายดอกมันก็เหี่ยว มันเหี่ยวมันไอ้ไหม้นั่นนะเขาเอิ้นหยังไอ้ไหม้ดำดำน่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกมันมีหลายอยู่ ให้แดดออกดีดีให้มันเซาหนาวก่อน ค่อยสิเอาออกออกมายามมื้อคืนนี่หนาวคักเด้อากาศนะ แต่ขนาดยามกลางเว็นนี่บ่มีแดดเบิดมื้อหนาว ยามใดสิได้อากาศอุ่นนำเขาเนี่ยเนี่ย หนาวหลาย ปล่อยแต่หมาออกมามันก็บ่อยากออกมาถ้าแม่บ่ออกมานำน่ะเนาะ จอด เอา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 ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้หนู จอดมานี่มานี่ เห็นบ่ถ้าอยู่ดนแนวบ่ได้เด้ไปเข้าบ้านเลย จอดมานี่เลย จอด เร็วๆ ไปแจ็คไปแจ็คเร็วๆแจ็คเราเข้าบ้านกันแจ็คเร็ว